สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้กับพวกเรา สาม คนครับ ผมกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
นะครับ วันนี้ก็อยู่กับหัวข้อที่เอาใจคอบอลพรีเมียร์ลีกตัวจริงนะฮะ
อืมอืม
คอบอลอังกฤษต้องมาติดตามในคลิปนี้เลย เพราะว่าเราจะพูดถึงอันดับประตูยอดเยี่ยม นักเตะยอดเยี่ยมกุนซือยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมา
ดาวรุ่งยอดเยี่ยม การเซ็นสัญญายอดเยี่ยมพวกนี้
นะครับจัดอันดับมาให้แล้ววันนี้
ก็คือเอาง่ายๆซีซั่นมันจบแล้วเนาะ
เออ
ครับ
มันก็ต้องมีบทสรุปของทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ใช่
ซึ่งเทปเมื่อวานก่อนเราทำเรื่องเกี่ยวกับตัดเกรดพรีเมียร์ลีก
อืม
อืม
แต่วันนี้เรามาดูย่อยไง เป็นบุคคลบุคคลเป็นแต่ละตำแหน่ง
ครับ รวมที่สุดรวม
เออ
ใช่
รางวัลว่าใครควรจะได้รางวัลยอดเยี่ยมในแต่ละสาขานั้น
โดยเราจะมีอิงจากนักข่าวสกายสปอร์ตด้วย
ใช่
ๆอืมอืม
ว่าเขามีการโหวตยังไงในมุมของนักข่าวของสกาย
ถูกต้องนะครับก็คือเอาข้อมูลจากนักข่าว
ครับ
ห้า คน Sky Sports มาอ้างอิง ได้แก่ทางด้านของอดัมเบสนะครับเจอราร์ดแบรนด์
อ่า
อืม
เคทเบอร์ลากา ปีเตอร์สมิธ แล้วก็นิกไรท์นะครับ
ครับ
นี่
ห้า คนนี่คือตัวท็อปของเขาเอามารวบรวมพูดคุยกันวันนี้
ถูกต้อง
นักวิเคราะห์ของเขา
นะฮะ ใช่นะครับ เอามาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็คือนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนั่นเองนะครับ
อืม
นักข่าว Sky Sport ห้า คนให้ใครบ้างนะครับ ก็มีทางด้านของ หนึ่ง คนให้เฮนเดอร์สันนะครับผม สอง คนให้เควินเดอบรอยน์ แล้วก็อีก
อืม
สอง คนให้ทางด้านของซาดิโอมาเน่นั่นเองนะครับ
ครับ คนที่เลือกเควินเดอบรอยน์เนี่ยสาเหตุหลักๆเขาให้เหตุผลว่า
อืม
สิบสาม ประตู ยี่สิบ แอสซิสต์นะครับเท่ากับอองรีเลยก็คือแอสซิสต์มากสุดต่อซีซั่น
อืม ครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับเควินเดอบรอยน์แถมยังมีสถิติสร้างโอกาส key pass อันดับหนึ่งของลีกด้วย สามจุดเก้า ครั้งต่อเกม
โอ้โห เท่ากับว่าเกมเกมหนึ่งอ่ะ
อืม
จ่ายแบบได้เสีย
ใช่
จ่ายแบบเพื่อนได้เสียได้ลุ้นยิงเลยเนี่ยสี่ครั้ง
ครับ
ถูกต้
โอ้โ
ต่อเกมอ่ะ
อง
ห
ไม่ไม่ธรรมดานะ
นะครับ
ใช่ใช่
คือเดบรอยน์ปีนี้ท็อปจริงๆพี่ตะโบด
ส่วนซาดิโอมาเน่คนที่เลือกเนี่ยเขาบอกว่าเลือกเพราะว่ามาเน่มักจะชอบยิงประตูลูกสำคัญสำคัญ
ครับ
เป็นลูกที่เป็นพลิกเกมหรือว่าให้ทีมได้สามแต้มในช่วงท้ายเกม
อืม
มาเน่เนี่ยลูกที่ยิงเนี่ยทำไปได้สิบแปดแต้ม
ครับ
ย้ำนะครับว่าแต้มไม่ใช่ประตูเพราะฉะนั้นบางลูกอาจจะเป็นประตูตีเสมอบางลูกอาจจะเป็นประตูชัยจนทำให้ได้ถึงสิบแปดแต้ม
เออ อืม สำคัญมาก
แม้ว่าจะยิงได้น้อยกว่าปีที่แล้วก็ตามนะครับปีที่แล้วยี่สิบสองปีนี้สิบแปด
ครับ
ส่วนคนที่เลือกจอร์แดนเฮนเดอร์สันหนึ่งคนเนี่ยเขาบอกว่าแม้จะไม่ใช่นักเตะที่เก่งที่สุดในลีกเหมือนกับเดอบรอยน์แต่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นแข้งแห่งปีของซีซั่นนี้ได้
อืม
มีความหมายเรื่องอื่นๆเช่นฟอร์มดีสุดในอาชีพเป็นผู้นำของทีมทำให้ลิเวอร์พูลเป็นปึกแผ่นและล่าสุด ก็เอาชนะใจนักข่าวด้วยการได้นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้สื่อข่าวฟุตบอลหรือว่า เอฟ ดับเบิลยู เอ ไปนั่นเอง
อ่าคือต้องบอกบอกเพื่อนๆ
อ๋อ
บางคนอาจจะเข้าใจสับสน เอฟ ดับเบิลยู เอ คือนะให้โดยนักข่าวนักข่าวเป็นคนโหวตนะซึ่งเฮนเดอร์สันได้ไปก่อนแล้ว
นักข่าวโหวต ครับ ภาพนี้เลย
ครับ
ซึ่งบางปีนักข่าวกับของ พี เอฟ เอ ที่นักเตะโหวตกัน
อืม
คนละคนกันนะแต่
ครับ
คนละส่วน
บางปีก็ตรงกัน
ใช่ใช่
ใช่นะครับ
ซึ่งปีนี้ผมว่าบางทีอาจจะมีโอกาสที่เป็นคนละคนกันก็ได้นะ
เนาะ พี เอฟ เอ ยังไม่เรียบร้อยต้องมาโหวตกันอีกทีนึงแต่ว่าคนที่โหวตในรายการนี้คือนักเตะใคร
อืม
เออ
เอาชนะเอาชนะใจนักเตะด้วยกันได้มากกว่ากัน
คืออันที่คนพูดถึงมากที่สุดน่าจะเป็น พี เอฟ เอ นะ
อืม
แต่ซึ่งจริงๆมันต้องประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าด้วยปีนี้พอโควิดมันมา
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะประกาศเมื่อไหร่ และหรือมันจะมีประกาศไหม แต่ถ้ามีประกาศก็ขอให้ทุกคนเข้าใจหนึ่งสิ่งก็คือคนโหวตคือนักเตะนะ เราเราก็เดาไม่ถูกว่านักเตะในลีกมองใคร
ใช่
เป็นเป็นคนที่ควรได้แต่ถ้าพวก
คือมัน
ถูกต้อง
เราอ่ะ
มันมีกรณีพิพาทอย่างเช่นตอนที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกว่าเฮ้ยปีที่แล้วผมพาทีมเป็นแชมป์
อ่า อ่าอ่า
ได้ทุกแชมป์ในอังกฤษทำไมนักเตะของแมนซิตี้ไม่ได้แต่เป็นเฟอร์กิลฟานไดได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็คงเป็นลิเวอร์พูลอีกอันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาบอกมาแต่เอาจริงๆผมว่า ผมว่าจะไปโทษ คนที่ได้รางวัลถ้าเกิดไม่เหมาะสมกับทางเป๊ปคิดก็ไม่ได้เพราะว่าต้องอย่าลืมว่ารางวัลนี้มันมาจากนักเตะโหวตทั้งลีก
ไม่ได้ ยี่สิบทีม
โหวตกันเอง
โหวตกันเองทั้งลีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้รางวัลนี้นั่นหมายความว่าคุณชนะใจเพื่อนร่วมทั้งลีก
ใช่
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าใคร
แล้ว
แต่ผมว่าสามคนนี้ออกใครผมว่าก็ไม่น่าเกลียด
ใช่ ครับ
ครับ
อาจจะถามเรากันสามคนไหมเอาสั้นๆว่าเราคิดว่าใครคนได้ในมุมของเรา
อืม
อืมอืมอืม
คือฝั่งของ Sky Sport เฮนเดอร์สันคนหนึ่งเดอะบรอยสองมาเน่อีกสอง
เสียงค่อนข้างแตกอ่ะถ้า
ใช่
ครับ
ถามผม ผมว่าคนที่เหมาะสมสุดในสายตาผม ผมว่า เควินเดอบรอยนะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่แต่ความรู้สึกผมถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเดอบรอยประมาณ สี่สิบ มาเน่กับเฮนโด สามสิบ สามสิบ
อืมอืม
ครับ
คือมันเฉือนเฉือนอะแบบไม่ได้ว่า
อืม
โอ้โห คมแบบว่าชัดเจนอย่างนั้น ผมว่ามันใกล้เคียงกัน
เห็นด้วย
พวกคุณว่าไง
ผมเห็นด้วยนะผมรู้สึกว่าการที่นักเตะคนหนึ่งจะโหวตให้กับคู่แข่งเนี่ยต้องเป็นต้องรู้สึกว่าคู่แข่งคนนี้เป็นคนที่สร้างอันตราย
อืม อืม
เจอแล้วน่าเกรงขามน่ากลัวใช่ผมว่าเดอบรอยนี่เป็นหนึ่งคนที่ผมว่า
สร้าง Impact อืม
เจอทุกทีมอ่ะทุกทีมก็ต้องกลัวหมดอ่ะเพราะว่าปีนี้เขาโหดจริง
เหมือนปี เหมือนปีที่แล้วคนเจอฟันไดก็คือต้องโหวตฟันไดอ่ะ
ใช่นะครับพี่โบ๊ทว่าไง
ใช่ ใช่ ผมรู้สึกว่าใจผมอะถ้าให้ผมเลือกเองนะ
อ่าอ่า
ผมกดซาดิโอมาเน่
คือถ้าได้หนึ่งเสียงคุณเลือกมาเน่
อืม
ผมเลือก
ครับ
อ่า
มาเน่เพราะผมรู้สึกว่าการที่เขาทำประตูสำคัญยิงนาทีสุดท้ายเรียกจุดโทษช่วงท้ายเกมอะไรแบบนี้
อืม อืม
ผมว่ามัน impact ต่อต่อเกมแต่
นะ
ถ้าให้ผมคิดในมุมของนักเตะ
อืม
อ๋อ คิดว่านักเตะจะโหวตใคร
ยังไง
ผมรู้สึกว่า พอลิเวอร์พูลมันเด่นขึ้นมาสองคนเนี่ยคะแนนมันอาจจะแตกกัน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมติอ่ะผมตีว่าคนโหวตทางมาเน่สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนโหวตเฮนเดอร์สันสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคนไปโหวตเดอบรอย สามสิบเปอร์เซ็นต์
เดอะบอยก็มีโอกาสได้
ทั้งที่ถ้าเกิดคะแนนรวมของลิเวอร์พูลสองคนรวมกันมันมากกว่า
อ่าอ่าเข้าใจ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าพอสองคนมันแชร์กันอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมีโอกาสที่เขาจะเลือกคนที่มันเด่นสุดโต่งขึ้นมาทีมเดียวก็เลย
อาจจะเป็นเดอะบอยนะ
เขาเรียกว่าอืม
คิดว่า ใจผมถ้าให้โหวตผมเลือกมาเน่แต่ถ้าเกิดถามว่าให้วิเคราะห์ว่าใครจะได้ผมว่าน่าจะเป็นเควิน
ใครได้ได้
ซึ่งอันนี้ผมจะเสริมข้อมูลนิดนึงก็คือถ้าดูตามร้านพนันถูกกฎหมายราคามันปรับไปปรับมานะ
เดอบรอย อ่า
อืม
ครับ
ตอนแรกเราจำกันได้เฮนโด สักพักปรับมาเป็นมาเน่
เปลี่ยนไปใช่
สักพักปรับใหม่มาเป็นเดอะบอยแสดงว่าสามคนนี้ขึ้นลงตลอด
ครับ
ใช่
ต้องบอกว่า ก่อนเบรกโควิดเฮนโดมาเต็งหนึ่ง หลังโควิดนิดนึงซาดิโอมาเน่ขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นเควินเดอบรอยน์แล้วเพราะฉะนั้นมันพลิกไปพลิกมาเหมือนที่โค้ชแอค
นะ
ใช่
บอก
ก็เอาเป็นว่าเนาะเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยคอมเมนต์
นะครับ เอาว่ากันข้างล่างเลย
คือเดี๋ยวเรามีห้าโหมดก็ลองคอมเมนต์ในมุมตัวเองเลยว่าอันนี้ให้ใครโหมดหนึ่งโหมดสองให้ใครพิมพ์กันมาผมว่ามันเป็นการแสดงความเห็นกันดี
นะครับอ่ะอันนั้นคือส่วนของนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีมาดูหัวข้อที่สองครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะฮะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
นักข่าวของ Sky Sport ให้คล็อปไปสี่คนแล้วก็ให้คริสวอลเดอร์ของเชฟยูไปหนึ่งคนครับ
โอ้โห อืมอืม
นะโค้ชแอคว่าไงครับหัวข้อนี้
ก็คือเขาให้ผลในเรื่องของการที่ครอปได้เนี่ยหนึ่งเลยก็คือแชมป์ที่เราเห็นเนี่ยมันรอบในรอบสามสิบปี
อืมอืม
อืม
แล้วเขาบอกมันเห็นการพัฒนาปีที่แล้วเนี่ยไปเก้าสิบเจ็ดแต้มแล้วแพ้แมนซิตี้ไปแต้มเดียว
อืม
จริงๆหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคงจะได้มันจะดีกว่านี้ได้เหรอแต่กลายเป็นว่าเจอร์เก้นคล็อปทำให้จากเก้าสิบเจ็ดเพิ่มไปเป็นเก้าสิบเก้าได้อีก
โอ้โหเพิ่มมาสองนะ
ใช่แล้วได้แชมป์แล้วมีสถิติเกิดขึ้นอย่างเช่นพวกชนะตอนหนึ่งซีซั่นมากที่สุดเท่าแมนซิตี้มีสถิติชนะในบ้านเยอะที่สุดเท่าแมนยูแมนซิตี้แล้วก็เชลซี
ครับ อืม
อะไรแบบนี้เปลี่ยนจาก doubter เป็น believer ได้จริงๆนะครับในแนวๆนั้นแล้วก็เพิ่งประสบความสำเร็จมาจากยู
ครับ
ซี แอล ซึ่งก็ทำให้หลายๆคน นักข่าวสกายให้ถึงสี่คนเลยนะ
อืมอันนี้ก็ไม่
อืม
เออ
แปลกนะเพราะว่าผลงานเขามันโดดเด่นมากอ่ะพีเตอร์โบ๊ทแทบไม่แพ้เลย
แล้ว แล้ว แล้วล่าสุดเพิ่งได้รางวัลของทาง แอล เอ็ม เอ ใช่ไหม
ครับ
League Manager Association
ครับ
ก็คือสมาคมนัก
อืม
ผู้จัดการผู้จัดการทีมอาชีพ
คุณซือ ครับ
ก็ได้ได้ไปแล้วสำหรับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของสาขานั้นแต่ของถ้ามันจะมีการโหวตของพรีเมียร์ลีกเองเราก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้
นะครับ
ผมว่ายังไงก็ต้องให้เจอเก้นคล็อปนะครับ
อ่ะแล้วคริสไวเดอร์ล่ะ
คือผมว่าผมว่าคริสไวเดอร์จริงๆผลงานดีนะเนี่ยผลงานดีเพราะว่าทรัพยากรน้อยมากเลย
คือ อืม
ใช่
นี่นักข่าวสกายเขาให้เหตุผลเรื่องของทรัพยากรทรัพยากรน้อย
พวก ชื่อชั้นนักเตะ
ชื่อชั้นนักเตะและคุณรู้ไหมเขาบอกว่าค่าเหนื่อยของนักเตะ อ่า
เชฟยู
เชฟเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
น้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีก
อืม
ถูกมาก
ขึ้นชั้นมาไม่มีใครคิดมีใครคิดไหมว่าจะขึ้นมาอยู่ที่เก้าแล้วจริงๆลุ้นเกือบไปที่สี่ด้วยถ้าถ้าไม่ฟอร์มตกไปช่วงเบรกโควิด
ถูกต้อง นะครับผม
แล้วมันมีช่วงจุดเปลี่ยนตอนที่เจอกับวิลล่ายิงเข้าแต่ไม่ได้ประตู
คือผมว่าคริสไวเดอร์จริงๆมีโอกาสได้เลยนะ แต่บังเอิญมาเจอเจอร์เก้นคล็อปในเวอร์ชั่นที่ร่างอวตาร
เปิดโหมด
ในซีซั่นนี้พอดี
ใช่นะครับ
อืม
อืมโดย
เหมือนว่า
อ่ะเห็นด้วยไหม
โดยส่วนตัวผมผมว่าก็ต้องให้เจอเก้นคล็อปเพราะว่าคือคริสไวเดอร์เนี่ยถ้าถ้าพาทีมจบโควต้ายูโรปาลีกก็ได้นะถ้าเป็นยูโรปาลีกผมว่ามีลุ้น
มีลุ้นเบียดเลย
มีลุ้นเบียด
หรือถ้าจับพลัดจับผลูได้ไป top four ผมว่าได้เลย
ผมว่าถ้าเกิดเป็นยูโรปาลีกเนี่ยคล็อปสักหกสิบไวเดอร์สักสี่
ใช่
อ่ะแต่ถ้าสมมติยิงยิง
สิบ
run ได้ที่สี่เลยล่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็น top four เนี่ยผมว่าเผลอๆภาษีไวเดอร์มีลุ้นแซง
ใช่แต่อันนี้เป็นที่เก้าไง
ครับ
แต่อันนี้หล่นไปไกลผมว่าด้วยด้วยการที่เจอเก้นคล็อปผลงานยอดเยี่ยมขนาดเนี้ยผมว่าอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
เนาะ
ครับ
เจอเก้นคล็อปควรได้ครับ
เสียดายเรื่องความสม่ำเสมอช่วงปลายฤดูกาลนะฮะ
แต่ก็เข้าใจได้ด้วยขนาดทีมของเขาอะนะ
นะครับ นี่คือสองคนที่ Sky Sport เขาให้มาจริงๆก็ผมว่าแลมพาร์ด โซชาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนูโน่เอสปิริโตซันโตก็น่าสนใจเหมือนกัน
อืม
ใช่
นะฮะแต่ว่าคล็อปน่าจะเป็นเต็งในรายการนี้นะครับผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมอ่ะมาเรื่องต่อไปครับเรื่องที่สามนั่นเองก็คือเรื่องของแข้งดาวรุ่งแจ้งเกิดแห่งปีนะฮะ
ใช่ครับ
อืมอืม
นักข่าวของ Sky Sport นี่เขาให้กรีนวูดมาสี่คนแล้วก็ให้บูกาโยซาก้า
ครับ
อืม
จากอาร์เซนอลมาหนึ่งคนด้วยกันครับ
ใช่ครับสี่คนที่เลือกเมสันกรีนวูดเนี่ยให้เหตุผลมาว่ายิงในลีกได้สิบประตูนะ
อืม
กับวัยเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีไม่ธรรมดาถ้านับรวมทุกรายการกดไป สิบเจ็ด ประตูด้วยกัน
ครับ
ช่วงหลังเนี่ยก้าวมาเป็นตัวจริงของแมนยูในยุคโซชาและเล่นเป็นปีกขวาเป็นคนที่ยิงคมหนักทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาพัฒนาต่อยอดได้อีกไกล
ใช่
เออ
ใช่
ส่วนบูกาโยซาก้านักข่าวให้เหตุผลในเรื่องของการเข้ามาเป็นตัวจริงและโดดเด่นทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็ปีกแล้วก็อายุ
อืม
สิบแปด เท่ากับกรีนวูดเลย
ใช่
ผลงานปีนี้ยิงไปสี่ แอสซิสต์ไปสิบเอ็ดในทุกรายการเป็นตัวเลขที่มหัศจรรย์เหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็คือเสียงเป็นสี่ต่อหนึ่งเนาะเป็นกรีนวูดสี่เสียงจากนักข่าวของสกายและเป็นหนึ่งเสียงให้กับบูกาโยซาก้า
ใช่
ครับ
ผมว่า
ผม
เลือกยาก
อืมผมว่าก็เลือกยากแต่ผมว่าถ้ามองถึงถึงคนที่โดดเด่นและยิงให้แมนยูคว้าแต้มอ่ะผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนกรีนวูดอ่ะจะเด่นกว่านะแล้วเด่นมาตั้งแต่ยูโรป้าและมาพรีเมียร์ลีกในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง
อืมอืมอืม
ใช่
ในขณะที่บูกาโยซาก้าผมมองว่าดีมากแต่แค่ว่าพอวัดความเด่นอ่ะมันไม่แปลกที่นักข่าวจะเลือกกรีนวูดมากกว่าถึงสี่คน
ที่เป็นตัวยิงแล้วก็ช่วยพาแมนยูยิงประตูสำคัญหลายหลายนัดอยู่นะฮะ
อืมอืม
โบทโบทว่าไงมีมีคนอื่นที่ดีกว่าสองคนนี้ไหมหรือว่าเห็นด้วยไหม
อืม
คือถ้าให้ผมเลือกผมเลือกบูกาโยซาก้านะ
อ่า
นี่ไงว่าไง
ผมผมรู้สึกว่า คือผมก็ชอบทั้งกรีนวูดเลยแล้วก็บูกาโยซาก้าชอบเหมือนกันในเชิงของตัวเลขเนี่ยต้องยอมรับว่ากรีนวูดดีกว่าซึ่งส่วนหนึ่งคือเขาเป็นกองหน้าด้วย
ใช่ อืม
ครับ
เขาเป็นปีกด้วย
แต่อันนี้มีช่วงไปเล่นแบ็คเลยนะ
แต่ผมดูบูกาโยซาก้าซีซั่นนี้ดูตั้งแต่ตอนที่ ตอนแรกเป็นปีกขวา
ครับ
บางทีเป็นปีกซ้ายช่วงที่แบ็กซ้ายเจ็บกันหมดคีแรนเทียนี่เซียดโคลาซินักเจ็บหมดลงไปเล่นแบ็กซ้ายแม่งก็เล่นดี
ก็ลงมา ใช่
ทีนี้พอแบ็กซ้ายกลับมาเล่นแผนหลังสามขึ้นไปเล่นเป็นตัวรุกในหน้าสามคนก็เล่นดีเล่นเป็นแผงมิดฟิลด์สามตัว
ก็ทำได้
ก็ทำได้โอเคผมเลยรู้สึกว่าปีนี้บูกาโยซาก้ามันดูแบบสารพัดประโยชน์แล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เล่นได้ดีทุกตำแหน่งที่โค้ชจับลงไป
สารพัดประโยชน์มาก อ่ะ
จริงจริง
เพราะฉะนั้นผมเลยให้บูกาโยซาก้าเหลื่อมกรีนวูดนิดนึงนิดนึง
ครับ
อ่ะส่วนคุณนะกาโตน่า
โอ้โห
คุณให้กรีนวูดไหม
ผมนี่เลือกยากเลยแต่ผมคิดว่าคือสัดส่วนของ Sky Sport เขาให้ห้าคนเนี่ยใช่ไหมครับเลือกกรีนวูดสี่คนก็คือ
อืม
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ส่วนผมคิดว่าเนี่ยกรีนวูดน่าจะได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วซาก้าได้สัก
อืมอืม อืมอืม
แบบสี่สิบเพราะว่ามันเฉือนกันมากจริงๆแล้วก็เป็นสองคนที่มีลุ้นว่า
เฉือนเฉือนว่างั้น ครับ
ครับ
จะได้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ด้วย
อืมอืม
ถูกต้อง
ผมว่าโดดเด่นมาก
อ่ะแต่ก็ถือว่าซีซั่นหน้าผมว่าสองคนนี้จะถูกจับตามองมากกว่านี้อีก
ๆใช่
ครับ
คือจากจากจากตอนเริ่มต้นซีซั่นสองคนนี้ดูเหมือนโอ้ก็ดาวรุ่งคนนึง
แน่นอน
อืม
อืม
แต่ปีหน้าผมว่าหลายคนจะมองว่าไอ้นี่คือคนน่าจับตามองเลย
ใช่
เออ
คือต้นฤดูกาลเนี่ยเวลาพูดถึงดาวรุ่งคนพูดถึงชื่อใคร เมสันเมาท์
อืม
แทมมี่เอบราแฮมถูกไหมแต่ต้องยอมรับว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่เมาท์กับแทมมี่ down ลงไป
อืม
แล้วก็กว่าจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้ก็คือช่วงท้ายๆแต่ว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยผมรู้สึกว่าภาษีที่สกายสปอร์ตเลือกเพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่เขาการันตีตัวหลักของแมนยูเลยนะ
เออ ใช่ แล้วที่สำคัญสมมุติว่าไอ้อย่างอับราฮัมอย่างอะไรอ่ะผมว่าอันนั้นอายุยี่สิบสองกันแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้วฮะแต่อันนี้มัน
ใช่ อืม ไม่ถึงยี่สิบเลย
สิบแปด
สิบแปดอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดคือแบบอันนี้คือวัยกระต่อถ้าเป็น
ครับ
คือ
นักเรียนก็มหกอ่ะ
คือเกณฑ์อ่ะของพวกเมาส์แทมมี่ยังอยู่ในเกณฑ์ดาวรุ่งไหมใช่แต่ผมว่าผมว่าคนว้าวกับวัยสิบแปด
แต่ปลายๆแล้ว จริง
มหกอ่ะเด็กมหกมาเตะบอลอ่ะ
เออเด็กปหกเตะบอลอ่ะ
จริงๆคนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันคือฝั่งของฟิลโฟเดนแต่โฟเดนได้รับโอกาสผมว่าได้รับโอกาสน้อยกว่าสองคนนี้ในการลงสนามก็เลยอาจจะไม่เด่นเท่า
อ่าแมนซิตี้ อืมอืมอืม ครับ
นะครับโอเคเรื่องที่สามผ่านไปมาดูเรื่องที่สี่กันบ้างนะครับการเซ็นสัญญาแห่งซีซั่น
อื ม
Best Signing of the Year เนี่ยทางด้านของนักข่าว
ใช่
Sky Sport
ครับ
ให้คนนี้เลยครับนะสี่คนไปที่บรูโน่แฟร์นันส์อีกหนึ่งคนเป็นอแลงแซงแม็กซิแมงของนิวคาสเซิลครับ
ครับ
นะครับก็เขาบอกบูโน่เนี่ยได้รับคำชมจากทั่วสารทิศเลยแบบว่าเข้ามาแล้วเปลี่ยนแมนยูแบบชัดๆชัดเจนที่สุดเลย
อืม
คือตั้งแต่มาอยู่กับผีแดงตั้งแต่เกมที่เสมอ
วูฟ
วูฟแฮมตันนั่นคือนัดแรกยิงยาวจนจบซีซั่นแล้วจบที่สามได้ขึ้นไปแซงเชลซีเนี่ย
วูฟแฮมตัน
ครับ
ในลีกเนี่ยชนะไปเก้าเสมอไปห้า
ไม่แพ้เลยครับ
แล้วผลงานของเจ้าตัวเองเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาเอาแค่ในลีกแล้วกัน ยิงแปดจ่ายเจ็ด
ครับ
โอ้โหยิงแปดจ่ายเจ็ดจากสิบสี่เกมนะ
อืม
ค่าเฉลี่ย key pass สองจุดหนึ่ง มากที่สุดในบรรดาทีมผีแดง
แล้วเด่นจนถึงขั้นได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์
ถูกต้อง
ใช่
ลีกสองสมัย
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
ส่วนอาอาแลงแซงแม็กซิแมงเนี่ยอันนี้มีนักข่าวคนหนึ่งเขาเขาแหวกแนวมาแต่ก็ผมว่าให้ก็ได้
ครับ
คือเขาก็มีเหตุผลของเขานักข่าวคนนี้เขาบอกว่าที่ให้เนี่ยก็เพราะว่าแม็กซิแมงอยู่ในทีมที่เล็กกว่า
อืม ครับ
ให้เครดิตตรงนั้นแต่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น
ใช่ นิวคาสเซิล
อืม
โชว์ฟอร์มได้ดีมีช่วงหนึ่งเจ็บไปหายไปสิบสองนัด
ครับ
ช่วงนั้นนิวคาสเซิลชนะได้แค่นัดเดียว
อืมชัดเลย
อืม
อันนั้นเขาบอกเห็นชัดเลยว่าความสำคัญของแม็กซิแมงหายหายไปแล้วแบบเห็นชัดเลยแล้วก็ผลงานส่วนตัวอาจจะดูเป็นรองก็คือ
ว่าสำคัญ
ทั้งซีซั่นยิงได้สามลูกกับสี่แอสซิสต์แต่ว่าถ้าเราดูวิธีการเล่นเนี่ยเขาบอกหวือหวามากสำหรับ
อืม
อืม
อลันแม็กซิแมง
ครับผม
อ่ะว่าไงกันพวกเรา
ผมก็ให้บรูโน่ครับ
ผมก็คงต้องให้บรูโน่แหละไม่ใช่ว่าผมอวยแมนยูนะแต่มันชัดอ่ะมันชัดมากว่ามีมี
คือ
impact สูงในทีม
อันนี้เขานับตัวที่เซ็นมามาในซีซั่นนี้อะเนาะ
ใช่ new signing ครับ
อืมจริงๆผมว่าอีกคนนึงก็พอได้พูลิซิสแต่ผมมองว่าอ่ะต่อให้เอามากลางกองกันนะพูลิซิส
อืม
อ่าใครบ้างนะพูลิซิสบูโน่แล้วก็ไซมอนแมนผมว่าบูโน่ก็ยังขึ้นมาให้เห็นชัดกว่าอยู่ดี
บรูโน่ แซงแม็กซิแมง
คือ
ครับ
ว่าผมเชียร์เชลซีแต่ถ้าให้ผมเลือกผมว่าก็เป็นบรูโน่นะเพราะว่าพูลิสิตมีช่วงที่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
บางช่วงหายไปหลายเดือนเหมือนกัน
อืม ครับ
คือพูลิสิตมีเด่นช่วงตอนที่ยิงแฮตทริกต้นฤดูกาลแล้วก็เจ็บยาวไป
แล้วก็มาท้ายนิดนึง
แล้วก็มาเล่นดีหลังโควิด
แต่บูโน่นี่แม่งแบบ
บรูโน่นี่คือแบบหลังจากที่เซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยมันกดสูตรยาวเลย
เออ แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้แมนยูเปลี่ยนไปเลยนะ
ถูกต้อง คือเปลี่ยนจากแมนยูที่ลุ้นอันดับห้าแต้มห่างจากเลสเตอร์แบบสิบกว่าแต้มกลายเป็นแบบแซงเลสเตอร์เฉยเลย
อ่า
ไม่แล้วไม่ใช่แซงแคเลเตอร์แซงเชลซีด้วย
เออใช่นะครับสำคัญ
ถูกผมเลยรู้สึกว่าบรูโน่มันสร้าง Impact เยอะเยอะกว่าคือเอาจริงๆอ่ะผมว่า
จริงจริง
ถ้าจะหารางวัลให้บรูโน่ผมว่ามันไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญาแห่งซีซั่นถ้าให้มีเลือกทีมยอดเยี่ยมแห่งปีพรีเมียร์ลีกผมก็จะเลือกบรูโน่เข้าในทีมเลย
อืมอืมของพรีเมียร์ลีก
แม้จะมาแค่ครึ่งฤดูกาลก็ตาม
เข้าใจ
ครับผม
มัน impact จริงๆอ่ะ
จริงนะครับผมอ่ะเรื่องสุดท้ายครับ
เข้าใจ
ประตูยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นนะนักข่าว Sky Sport ให้ลูกยิงของซนเฮงมินสาม
อืม
คนนะครับ มีจอร์แดนอายิวจากคริสตัลพาเลสหนึ่งคน แล้วก็เควินเดอบรอยน์อีกหนึ่งคน
ครับ
เรามาดูกันว่าเป็นลูกไหน
เอาทีละลูกดีกว่าเนาะ
อ่ะ มีภาพมาให้ดูนะฮะ
ลูกไหนที่เป็นผลไม้ป่ะ
ลูกไหนอ่ะอร่อยมากหวานเจี๊ยบ ไม่ใช่ครับพี่โบ๊ทเนี่ยให้น้องเล่นมุก
อ่ะไปดูลูกของซนเฮงมินก่อนแล้วกัน
ลูกลูกซนเนี่ยลูกซนทมินห้าคนเนี่ยนักข่าวโหวตให้สามแสดงว่ามากที่สุดเลยนะ
ใช่
ใช่ครับก็
ใช่เป็นนัดที่ชนะเบอร์ลี่ ห้าศูนย์
อืม
ความสวยงามคือยิงลูกนี้เข้าไปคนเรียกว่าซอนนันโด
โอ้โหลากครึ่งสนาม
ลากจากครึ่งสนามครับ
จริงๆก่อนนี้อีกจริงๆจริงๆอันนี้ภาพผมภาพนี้ผมแคปมาก็
เออ
อ่า
คือมันก่อนนี้อีก
ใช่
เออ
ลากแหวกจากครึ่งสนามไปดุดไปโดนผู้รักษาประตู แล้วก็ยิงโล่งๆเข้าไปลูกนี้สุดยอดมากนะครับ
คมจัด ใช่ครับ
คือมันได้เรื่องของความเวอร์การแหวกจากครึ่งสนามตะลุยผ่านแนวรับคู่ต่อสู้หลายคน
คุณเคยคุณเคยไปดูฟีฟ่าออนไลน์ช่องกันโตน่าไหมหรือในช่องของเรา
ทำไมครับ
คุณเห็นเวลากันโตน่าเขากดกดกระชากปะ แบบนี้เลย
อันนั้นหลอกขวาคือคือ
เขาจะกดอนาล็อกขวาปึ๊กแต่ว่ามันจังหวะมันต้องเป๊ะนะ
ใช่
สมมุติเราจะเห็นว่ากองหลังเบอร์ลี่จะวิ่งกำลังจะเข้าบอลอ่ะ
ครับ
ซนจะแตะแบบปึ๊ดแล้วมันหลุด
ใช่
หลุดหลุดเป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะ
timing เป๊ะ
ใช่มันต้องเป๊ะนะ
ผมว่าที่เจ๋งคือการยิงของเขามันมันแสดงให้เห็นว่าเขาคือซนฮงมินอ่ะคือเขาคมแบบมันลุ้นได้เลยอ่ะ
เออ
แล้วเลือกปั่นไปอีกเสาหนึ่งเนี่ย
ใช่
ครับ
โอ้อันนี้คือลูกแรกครับ
แล้วผมจำได้ว่าตอนที่ซนยิงลูกนี้เราสามคนอยู่ที่อังกฤษ
เออ
แล้วตอนที่เราไปทัวร์สนามสเปอร์ก็เห็นแบบคนที่มาทัวร์ด้วยกันโซนโดโซนโดก็เรียกกันนะ
อืม
เออ
เด่นมาก
มัน impact มากกันนะ
ตอนนั้นอันนั้นลูกแรกครับพีเตอร์โบ๊ท
ลูกที่สองจอร์แดนอายิวครับกองหน้าของคริสตัลพาเลสนะครับเกิดขึ้นในเกมที่ชนะเวสต์แฮมสองต่อหนึ่งเป็นจังหวะที่เจ้าตัวเลี้ยงตัดจากฝั่งขวาเข้ามาตรงกลาง
อืม
ใช่
และเหมือนจะแตะบอลยาวไปนิดนึง
แล้วมีคนเข้าบอลมาใช่ไหม
ถ้าเป็นคนอื่นก็คงแบบอ่ะลองยิงยิงไปก่อน
เออ
อันนี้พี่แกตัดสินใจใช้ท่าซีดาน turn
เออ
หมุนบอลตวัดกลับหลังอีกทีนึง
นิ่งนิ่งสยบมาก
แต่หลังจากซีดาน turn ขอขอย้อนกลับไปได้ไหมครับ
อ่ะ
มันย้อนได้ใช่ไหม
อ่ะซีดานเธอแล้วยังไงต่อ
นี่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 
ผมขีดเป็นเส้นไว้ก็คือซีดาน
อ่า
turn หมุนไปในช่องนั้นถูกป่ะแล้วมันมีกองหลังอีกสองคนที่เข้ามาจึ๊กหนึ่งจังหวะแล้วอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งจังหวะเขายึกยึกอย่างเงี้ยเข้ามาอีกอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
แกแตะหลบไปอีก
คือมันไม่ใช่แค่ซีดาน turn แต่ยึกยึกเข้ามาอีก
ซีดาน turn สองรอบ
เออ
ซีดาน turn รอบนึงแต่แค่แต่แค่แบบเหมือนใช้ใช้เท้าอ่ะกึกกึกอ่ะ
แล้วประเด็นคือการจบสกอร์ครับ
ผมบอกไม่ถูก
ครับ
ชิปเข้าไป
พอพอลูกอ่ะดูต่อไปพอหลุดเข้าไปแล้วหลุดกองหลังไปอีกสองคน
ชิปเข้าไปเลย
ชิปซะอย่างนั้นคือแบบมันดูมันดูแล้ว ผม <laughs> ผมเอามือจับหัวอย่างเงี้ย
<laughs> แบบเฮ้ยแล้วคือข้างหลังอัฒจันทร์เนี่ยเป็นแฟนบอลคริสตัลพาเลสนะนั่งโอ้โหแบบอ้าสวยมากนะครับลูกนี้นะ
ครับ แล้วเขาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าผมก็ไม่ได้กะจะเล่นท่านี้หรอกแต่ว่ามันยิงไม่ได้ผมก็เลยลองเล่นดู
สัญชาตญาณนะ
ปรากฏหลุดเฉยอายุให้สัมภาษณ์เลยนะ
เออ นะครับอันนี้ลูกสอง
แล้วก็ลูกสามนะครับเควินเดอบรอยในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิล
เออ
สองสอง นะครับเป็นลูกยิงที่แบบ
นะ
มงเคลียร์มาเข้าทางเควินเดอบรอยแล้วก็
ดูท่านี้สิ
พักอกทีนึงนะแล้วก็อัดเต็มข้อตูมครับ
ครับโห
เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงาม
แล้วก็เด้งลงมา
จริงๆบอลลูกนี้มันค่อนข้างจะอยู่แนวหน้าอกนะยิงยาก
ยิงยาก
ผมผม
ซัดเข้าไป
ผมคุยกับการโตน่าการโตน่าบอกเหมือนใครนะ
พอลสโค
นึกถึงพวกพอสโคเจอหลาดแลมพาร์ดอะไรแบบเนี้ยยิงยิงแบบมันๆอ่ะเขาเรียกว่ายิง
เต็มข้อฮะ
ครับ
เออ
แบบมันๆนะอย่างเงี้ย
ใช่
ยิงมันเท้า
ถูกต้อง
คือโอเคถ้าปั่นมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะแต่ไอ้ยิงแบบ
ใช่
ซัดวอลเล่อย่างเงี้ยมันไม่ได้เห็นตั้งแต่ยุคของเจอราร์ดแลมพาร์ด
ครับ
พอสโคเลยนะ
อืมนี่แหละเราเทียบกันสามลูกเนี่ยนักข่าวให้ลูกซอนเทอร์มินสามคนคิดยังไงพีเตอร์โบ๊ท
อ่ะ
ผมว่าก็ต้องให้ซอนเทอร์มิน
ซอนเทอร์มินใช่ไหม
ซอนเทอร์มินครับมันแหวกครึ่งสนามอ่ะ
อืม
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 ต้องให้เขา
ครับ
คือคือลูกโอ้โหมันสวยสามลูกเลยนะ
เออ
คือไอ้ลูกของเดอะบอยก็คลาสสิกแบบมัน
ใช่เต็มข้อ
บูม ลูกของอายิวมันดูแบบมันดูพริ้วไหวผมมีความรู้สึกมันดูพริ้วไหวดู
ครับ
ดูเหมือนลีลาดอ่ะ
อืมอืม
หนังการเต้นลีลาดแต่ลูกของซอนฮึงมินมันเหมือนคุณดู เอฟ วัน อ่ะผมว่า
<laughs>
มันอยู่ที่ว่าคุณจะชอบแบบไหนอ่ะแต่ถ้าถามผมผมอยากให้ อาร์ ยู อ่ะ
อ๋อ
นักข่าวที่โหวต อาร์ ยู บอกว่า เขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคนมองข้ามลูก อาร์ ยู ไปหน่อย
อืม
เขาบอกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ทีมใหญ่อะไรอย่างงี้ไหม
คุณว่าไง
สำหรับผมอ่ะผมชอบลูกอายิวเป็นพิเศษ
อ่ะคุณเหมือนผมสิ
เหมือนว่า มันมันคลาสสิกอ่ะมันเป็นสไตล์โอ้โหมันปึ๊บหมุนหลอกครั้งหนึ่งเลี้ยงแตะ
อืม
ยึกยึก
ปุ๊บปุ๊บแล้วคือตอนที่หลุดไปแล้วก็โอ้ไปแล้วรอบนึงแล้วมันดันชิปเข้าไปอีกอะแบบ
ใช่มันโอ้โอ้เอ้ยแต่
มันเป็นมันเป็นท่าหลอกแบบเดียวกับพวกเบอร์บาตอฟเดนิสเบิร์กแคมป์
ใช่ แต่ผมว่าเลือกยากก็เบียดกันอยู่สองคนนั่นแหละ
เออ แต่ผมว่าสามอันนั่งสวยหมดเลย
สวยสวยหมดเลยนะครับอ่ะโอเค
สวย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 
ก็เดี๋ยวรอดู
นี่คือ ว่า
เดี๋ยวมันจะมีแบบเป็นทางการด้วยไงถ้าพรีเมียร์ลีกมีการประกาศอะไรออกมาหรือพี
อ่า ใช่
เอฟ เอ อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามดู
ซึ่งย้ำอีกทีว่าแฟนรายการที่ดูเทปนี้จบเนี่ยพอจบรายการนะตรงคอมเมนต์เขียนเลยว่านักเตะยอดเยี่ยมคุณเลือกใคร
อ่ะ
อืม
ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมคุณเลือกใครดาวรุ่งคุณเลือกใครเซนแห่งซีซั่นเลือกใครประตูยอดเยี่ยมคุณเลือกลูกไหน
ใช่
นะครับมาคุยกัน
ครับ
พิมพ์ทิ้งไว้เลย
ในคอมเมนต์นะครับโอเคนี่คือทั้งหมดที่เรารวบรวมมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ครับ
subscribe กดกริ่งให้กับ channel ของ Siamsport ด้วยนะครับสนุกกันไปครบถ้วนทุกหัวข้อนะครับก็นี่คือทั้งหมดของ
อืม
Siamsport เจาะประเด็นครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามนะครับพวกเราสามคนและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ